ครึ่งแรกครับเจ้าถิ่นต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10คนครับเมื่อเควินโคโรเนลเจตนากระโดดย่ำเท้าใส่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะก็จะว่านะคะไปเจอกับไปเดินทางเรียนมหาลัยของเรานะคะวันที่ 9นะคะซึ่งว่า
อากุสตินบูซัสทำให้ได้รับใบแดงออกจากสนามไปครับ
มีของตุ๊กตาใหม่นะคะเพราะว่าประทับใจแล้วแต่ไม่ได้เล่นนะคะแต่ซื้อมาเนี่ยนะคะซื้อตัวละ50 บาทนะคะซื้อที่แต่ว่าอย่างใดหนึ่งนะคะจะว่าเก็บไว้ก่อนละกันเนาะ
ส่วนครึ่งหลังครับทีมจ่าฝูงที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นครับมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน
ห้าเคสโทรศัพท์แบบว่าเคส Care Bear ด้วยเนาะ
1-0 ครับจากฝีเท้าของอากุสตินลากอส
ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเป็นยังไงบ้างวิชาอะไรบ้างก็เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะมีไอบ้างน้ำมูกไหลบ้างนะคะซึ่ง
ในนาทีที่ 90ครับ ก็จังหวะนี้กองหลังก็เคลียร์บอลไม่ เด็ดขาดครับบอลก็เลยมาเข้าทางของลากอสยิงเข้าไป
แต่ว่าหลังจากนี้น้ำไหลไหลย่อยก็มาสอบรวจว่า
จากนั้นเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่ 90+4 เฟอร์นันโดเมซ่าครับกองหน้าตัวสำรองของเจ้าถิ่นกลายเป็นฮีโร่ครับลงมายิงประตูก็เสมอกับเบเลสซาฟิลไป
มาจากหลายคนใช่ไหม เพราะว่าอยากถือว่า ที่สำคัญบอกว่าพิซซ่าเหมือนกันใส่ด้วยแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญว่าอีกที่สุด ซึ่งเสมอบอกว่าเสมอเรื่องใครๆนะคะใช่ว่า
1-1 ครับแบ่งกันไปทีมละแต้ม
เสมอเรื่องราวด้วยนะคะแต่ว่าเสมอไหนเสมอหนึ่งแล้วก็คือจะ
ส่งผลให้เบเลสซาฟิลครับที่มี 39 แต้มจาก 20 นัดยังนำเป็นจ่าฝูงต่อไปส่วนอันดับ 2เป็นของฮูราแกนที่เตะเท่ากันครับแต่ว่ามีแต้มน้อยกว่า 3 คะแนน
เพราะว่า คืออะไรดีนะคะแต่ว่า เสมอเรื่องหนึ่งนะคะที่จริงๆเลย ซึ่งว่า ตัวสองสามแล้วก็ซึ่งว่าประทับใจแล้วตัวต่อไปก็เสมอว่า
ไปดูความพร้อมของอินเตอร์ไมอามี่ทีมแชมป์สายตะวันออกในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐกันบ้างครับซึ่งจะบุกไปเยือนแอตแลนตายูไนเต็ด
บอกว่า บอกว่า ไปเรากำลังจะทำปฏิทินอยู่นะคะ ปฏิทินของปีหน้า แล้วก็ปฏิทินของ 2025และ 2568เราจะเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ทีมอันดับ 9ในสายเดียวกันของรอบเพย์ออฟ MLS ครับ
แต่ว่าแต่งสวยๆแต่งรูปภาพใส่ของเราอยู่ด้วยว่าไปดูไปเดินทางเรียนมหาลัยในวันเสาร์ขนาดไหนบ้างมาดูกันเลยดีกว่า
ช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้ครับเวลา 6 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยเกมนี้เกราโดตาต้ามาติโน่ครับเฮดโค้ชของที่โปลีกนัดที่ 7 ครับอัลนัสทีมอันดับ 5ชุดสีน้ำเงินเล่นที่
มาดูพวง กุญแจแบบตุ๊กตาลอสโซนะคะ ซื้อที่ตลาดตะโบแบบราคา
อัลมักทูมสเตเดียมต้องหยุดสถิติชนะต่อเนื่องไปที่
50 บาทนะคะซึ่ง เพราะว่าตุ๊กตาใช้ได้สีด้วยนะคะซึ่งราคาเสมอต่อกันมาด้วยนะ
2 นัดครับหลังเสมอแบบไร้สกอร์กับอัลวาด้าทีมอันดับ 3 ทำให้อัลนัสเก็บเพิ่มเป็น 13แต้มเท่ากับอัลจาซิล่าครับทีมอันดับ 4 ของตาราง
ตุ๊กตาแบบไหนนะคะซึ่งตุ๊กตาแบบหนึ่งนะคะแต่ว่าตัวแบบนี้ไว้ห้อยกุญแจไว้ห้อยรถ รอยพวงกุญแจกุญแจรถ
ตามหลังจากฝูงกาบัตอัลอาลีที่เตะน้อยกว่า
กุญแจ
1
บ้านอะไรก็ได้สามารถที่ใช้เลยที่ซื้อมาแต่คือของวันนี้นะคะซึ่ง
คะแนนครับ
แต่ว่ามีหมอนด้วยเนาะ แต่น่าเสียดายเนาะแต่ว่าจะเป็นอย่างอื่นแต่ว่า
เทนนิส ATP Master 1000 รายการโรเล็กปารีสมาสเตอร์ที่กรุงปารีสครับชายเดี่ยวได้ 4 นักหวดที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับ
นอกจากด้วยว่ากำลังทำปฏิทินด้วยนะคะซึ่ง อาจจะว่าหาเรื่อง ด้วย ต่อกันมานะ
เทนนิส ATP Master 1000 รายการโรเล็กปารีสมาสเตอร์ที่กรุงปารีสชายเดี่ยวรอบก่อนรองชนะเลิศอเล็กซานเดอร์ซาเวเลฟมือ 3 ของโลกและของรายการจากเยอรมนีลงดวลกับสเตฟานอส
คะ ต่อไปอาจจะการทำปฏิทินของปี 2025 ของเรานะคะซึ่ง ปฏิทินของ 2025 ของเราเร็วๆหนูกำลังจะทำอยู่เนาะ แต่ว่าอยู่แล้ววันสำคัญแต่ยังไม่ได้ใส่แต่ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
ซิซิปาสมือ 11 ของโลกและก็มือวางอันดับ
แต่ว่าปฏิทินนี้นะคะแต่ว่าใส่ผ้าไปแล้วเนาะ
10ของรายการนักหวดจากกรีซ ที่ผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้เป็นครั้งที่ 4 เกมนี้ครับจบลงที่ซาเวเลฟเล่นได้ท็อปฟอร์มกว่าปิดแมตช์ชนะไปได้ 7-5และ
ใส่ภาพเรียบร้อยน่ารักมากเลยนะคะใส่ชุดไหนก็ได้ ใส่ชุดนักศึกษาแล้วก็ใส่ชุดราตรี
6-4 ส่งผลให้ซาเวเลฟกลายเป็นนักหวดชายคนแรกที่เกิดในปี
แต่งได้นะคะแต่นี้ยังไม่ใส่เลยเนาะ แต่เหลือสีภาพด้วยนะคะทุกคน
1990 ที่สามารถทำสถิติชนะมือท็อป 20ได้ 100 ครั้ง
สีภาพสวยด้วย อันนี้กำลังใส่วันที่กำลังใส่วันสำคัญ
โดยแซงดานิลเมดเวเดฟที่ทำไว้ใน milestone ที่ 99 ครั้ง
เดี๋ยวว่าแล้วที่สวยอย่างไรบ้าง
โดยที่นักหวดที่ 3 จาก 4 ครั้งที่ลงแข่ง
มาดูต่อได้ผมเคยว่าเคสโทรศัพท์แบบลาย Care Bear นะคะซึ่ง
ด้านโฮเกอร์ลูนครับมือ
ลาย Care Bear ได้ว่าเคส
13 ของโลกและของรายการจากเดนมาร์กแชมป์ในปี
Care นะคะทุกคนซึ่งว่า บอกว่าอันนี้
2022 ลงเล่นรอบ 8 คนสุดท้ายพบกับแคสเปอร์ลูนมือ 10 ของโลกและก็มือวางอันดับ
หัวกระดิกแบบลายหมีนะคะนี่ของตั้งนานแล้วเนาะ ซึ่งว่ากำลังจะใส่อยู่ไว้ตอนนอนเนาะแต่ไว้ใส่ตอนปีใหม่
9 ของรายการจากออสเตรเลีย แมตช์นี้เป็นลูนครับที่หวดชนะไปได้ 2-1 เซต
ถ้าปีใหม่ก็ต้องเอาไปด้วยพกไปด้วยนะจ๊ะซึ่งว่า
6-4 4-6 และ 7-5 รูนก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศระดับมาสเตอร์ 1000 ได้เป็นรายการที่
พกไปด้วยพกไปด้วยซึ่งว่าใส่ด้วยประทับใจ ต่อกันมาซึ่งใส่ได้บ้างนะคะทุกสไตล์ทุกสไตล์ซึ่งว่า
5 และจากชัยชนะในแมตช์นี้ครับทำให้จับมือใน Road to Turin ของเขา
ลองดูมี
ยังมีลุ้นไปได้อีกด้วย
มี น่ารักมากด้วย
สำเร็จเป็นอย่างดีครับ
สติกเกอร์ติดเล็บนะคะเดี๋ยวกำลังจะติดเล็บกันเลยดีกว่าเริ่มกันทำกันเลยดีกว่าเราจะกลับติดท้ายกันด้วยนะคะเริ่มกำลังทำเลยนะคะซึ่ง
สุดท้ายก็เป็นอุมแบร์ครับที่ปิดชนะไปได้2 เซตรวด 6-2 และ 7-6 ไทเบรก 7-10 อุมแบร์เข้ารอบรองชนะเลิศในระดับมาสเตอร์ 1,000ได้เป็นครั้งแรกในความเป็นอาชีพ
ชอบติดเล็บมากแค่ไหนนะคะแล้วอีซิได้แล้วนะแบบเพจซึ่งว่าไม่ค่อยติดเลยอันนี้ของมือเนยจะธรรมดาทั้งนั้นนะ
ปิดท้ายที่คาเลนคาชานอฟครับมือ
ซึ่งว่า
21 ของโลกจากรัสเซียแชมป์ในปี
ธรรมดาซึ่งว่า ด้วยซึ่งดีอย่างไร
2018 ยังอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบรองชนะเลิศไปได้
แต่ว่าอันนี้การทำปฏิทินกำลังทำอยู่ก็ใส่รูปภาพก็อัปโหลดมาด้วยนะคะ
หลังสร้างเซอร์ไพรส์ครับล้มกิกอร์ดิมิทรอฟมือ 9 ของโลกและของ
ใส่ภาพก็ ใส่ภาพน้องๆก็ได้นะ
อภัยครับและมืออันดับ 8 ของรายการจากบัลแกเรียรองแชมป์เก่าปีที่แล้วไปได้ขาดลอยครับ2 เซตรวดก็มีไฮไลท์มาให้ชม
เป็นที่สถานที่สถานการณ์แต่ว่าอย่า มาด้วยจ้า เดี๋ยวเซิร์ว่าปฏิทินแค่ไหนสำคัญนะคะต่อ
2 คู่ครับ บาสเกตบอล NBA ที่สหรัฐครับเกมข้ามสายนิวออร์ลีนเฮลิแกนทีมจากกลุ่มเซาเวสสายตะวันตกชุดสีขาวเปิดสมูทตี้คิงเซ็นเตอร์
นี้ฉันว่าปุ๊บลุก ปั๊บเลยกดก็ที่น่ารักใช่ไหมน่ารักของเราว่า แต่ว่าเสื้อจะด้วยว่า ต้องใส่ภาพมีใช่ไหมเดี๋ยวหนูก็ต้องใส่หมดแหละใส่ภาพมีก็ยังดีแล้วทำงานวันเกิดของนักแสดงพิธีกรเสร็จเรียบร้อยครบหมดแล้วนะคะซึ่งใส่กันหมดด้วยนะคะ
รับการมาเยือนของอินเดียนาเพเซอร์ทีมจากกลุ่มเซ็นทรัลของสายตะวันออกเกม 2 ควอเตอร์แรกครับต่างฝ่ายต่างทำแต้มไล่บี้เสมอกัน 62 คะแนนครับ แต่จากนั้นเจ้าบ้านเร่งเครื่องทำแต้มใน 2 ควอเตอร์หลัง
ซึ่งว่าครบเสร็จแล้วซึ่งอย่างไรสุขสันต์วันเกิดของ
และก็มาได้ไซออนวิลเลียมสันครับทำแต้มสูงสุดในเกมที่
นักแสดงพิธีกรก็เสร็จครบ หัวละ 24 เรียบร้อยของเรา
34 คะแนนกับ 10 แอสซิสต์และก็ได้ทางด้านของแบรนดอนอินแกรมครับทำไป 26 คะแนน
ของ หลายละ 32คนใช่ไหมแต่ว่า
ช่วยให้ทีมพลิกมาชนะไปได้
ดีด้วยนะคะ
125 4นัดรั้งอันดับ 3 ของกลุ่มเซ็นทรัลครับ
ว่าอาจจะเป็นลองกำลังทำเดี๋ยวปฏิทินของให้ดูกันว่าเรากำลังทำเลย ซึ่งว่าปฏิทินนี้ก็สำคัญที่สุดเลย
ส่วนอีกคู่ครับเป็นเกมในกลุ่มนอร์ทเวสของสายตะวันตกครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟชุดสีเทาเปิดทาร์เก็ตเซ็นเตอร์
ซึ่งการทำปฏิทินเนี่ยใส่ภาพสีไปก็แล้วกันเนาะใส่ภาพสีไปก็แล้วกันนี่ก็สีนี่ก็สีใช่ไหม
รับการมาเยือนของเดนเวอร์นักเก็ตครับ
นี่ใส่สีก็ใส่สีใช่ไหม
จบ2 ควอเตอร์แรกของคู่นี้แต้มไม่ทิ้งห่างครับโดยเจ้าบ้านนำ
ซึ่งของเราด้วยว่าอาจจะเป็นเพราะฉะนั้นแล้วก็ใส่ภาพลูกสีใส่ภาพลูกต่างๆซึ่งว่า
64ต่อ 61 คะแนน จากนั้นเกมใน 2 ควอเตอร์ที่เหลือครับทั้ง2 ทีมทำแต้มไล่จี้ตลอดจนมาถึงช่วงท้ายของควอเตอร์สุดท้ายครับ
เดี๋ยวกำลังจะใส่อยู่กำลังจะเซ็ตอยู่เลยเนาะ ซึ่งว่ากำลังทำสีสันว่า นี่ก็สวย แล้วก็อันนี้ก็สวยนะคะทุกคน
ทีมเยือนนำอยู่ 116 ต่อ 115 คะแนนและก็เหลืออีกเพียงไม่ถึง 30 วินาทีครับเป็นฝั่งทิมเบอร์วูฟ
ซึ่งว่าสวยมากสวยที่สุดด้วยก็คือนักศึกษากำลังทำไว้อยู่ก็ซึ่งนิสิตกำลังทำปฏิทินก็ยังได้จะได้ไม่ต้องซื้อ
ที่มาได้แอนแมนหรือว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเป็นฮีโร่และก็เรียกฟาวล์ยิงลูกโทษไม่พลาด
อีกตัวจะได้ไม่ต้องซื้ออีกด้วยนะคะการทำปฏิทินฟรีๆเนี่ยต้องปริ้นในใส่กระดาษ A4
ได้เพิ่มอีก 2 แต้ม ทำให้จบเกมทิมเบอร์วูฟเฉือนเอาชนะไปแบบสุดมันครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อกระดาษ A4 แบบ 40 พันดีกว่าทำของตัวเองนะคะซื้อของหนูมาด้วย
119 ต่อ 116 คะแนน และเกมนี้เอ็ดเวิร์ดก็ทำคนเดียว
ซึ่ง
29 คะแนนช่วยให้วูฟ
แบบของหนูใช่นะคะ
แพ้ 2เท่ากับนักเก็ตแต่ผลต่างของสกอร์ย่อยวูฟดีกว่า
ซึ่งแบบของหนูมาสำคัญมากกว่าแค่ไหนนะคะแต่ว่านอกจากใจซึ่งว่าแบบว่าดูธรรมดาก็ไปเกินไปที่ไหนนะคะเพราะว่าเนื้อการด้วยซึ่งว่า
ทำให้ทีมรั้งอันดับ 2 ส่วนนักเก็ตอยู่อันดับ 3 ครับ ไปชมการชิงชัยในกีฬาความเร็วกันบ้างครับทั้งรถสุดหนึ่งและก็ศึกจักรยานยนต์มอเตอร์ GP ครับ
กล้าสดอย่างที่ด้วยซึ่งว่าที่ สีด้วยสำคัญใดต่อแต่เลยว่า
การแข่งขันรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกหรือว่าฟอร์มูล่าวันสนามที่ 21 รายการของปี
สู่ปฏิทินสำคัญของใจบ้างคือของเราต่อเนื่อง บนต่อไปที่ไหนไปดูสมุดหลักการจัดการจดสรุปปฏิทินบ้างนะ
ส่วนอันดับ 3ครับเป็นของชาโลแคร์ครับจากทีมเฟอร์รารี่และอันดับ 4 เป็นทางด้านของแม็กซ์เวอร์แทปเปน
ซึ่งหายใจก็ว่าต่อเรื่อง เป็นไงบ้างนะคะซึ่งประทับใจยิงหน้าที่ดีก็หมดหน้าเกือบจะหมดหน้าแล้วนะคะ
กับทีมเรดบูลเรซซิ่งฮอนด้า
ทุกคนเกือบจะหมดหน้าแล้วนะคะ ซึ่งเกือบจะหมดหน้าเนี่ยนะคะ แต่ว่าเกือบจะหมดหน้าด้วยนะคะ ซึ่งมาจากนี้
มาเลเซีย
เกือบจะหน้าแล้วด้วยเราจะบทสุดท้ายใกล้จะจบเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ซึ่งเสร็จสิ้นด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งว่า นะคะใจดีแต่อย่างนี้นะคะ ซึ่งว่านอกอันนี้จะยังไม่เสร็จอีกด้วยเลยกำลังทำอีกด้วยจ้า
แขนงนะครับที่แฟนกีฬาชาวไทยต่างให้ความสนใจเรียนรู้และฝึกฝน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 9แล้วนะคะซึ่งเรียนวันเสาร์ค่ะพิเศษวันเสาร์ตกซึ่งว่า
เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จากการออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด
วันเสาร์บอกว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็คือว่าสนุกสนานแล้วแต่ว่าเป็นไปไม่ได้เราไม่ป่วยแต่ว่า
แต่หากย้อนเวลากลับไปกว่า 20 ปีก่อนหน้านี้มวย K-1 ได้สร้างชื่อเสียง
<coughs> ตอนด้วยนี้จะไอยังไม่หายสักทีเลย
ให้กับยอดนักมวยไทยค่าตัวเงินแสนที่ต่างผันตัวเข้าร่วมประลองฝีมือ
แล้วแต่ยังไม่หายค่ะบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าสามารถฝึก
เชิงหมัดมวยกับคู่ต่อสู้ระดับนานาชาติจนสามารถ
ต่อได้ด้วยนะคะซึ่ง
คว้าเข็มขัดแชมเปี้ยนมากถึง 5 เส้นบน
คือว่าฝากกันด้วยนะคะก็ให้กำลังใจสู้ๆนะฝากให้คอมเมนต์กดไลค์กำลังใจซึ่งว่า
ดินแดนต้นกำเนิดที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งนอกจากบัวขาวบัญชาเมฆกับพญาหงส์อโยธยาไฟยิมแล้วเจ้าของตำแหน่งแชมป์อีก 3 รายที่เหลือล้วนเป็นนักชกจากค่ายมวยวิรศักดิ์เล็ก
มันเรียนใช้เรียนเราได้ซึ่งบอกว่าการทำปฏิทินเรื่องนี้เรากำลังจะทำแล้วนะคะซึ่ง ปฏิทินใจหนึ่งปฏิทินหนึ่งแหละค่ะแต่ว่าให้กำลังใจเสมอมาตัวต่อสู้ๆให้ฝากด้วยจ้า
ทั้งหมดนำโดย ก้องนภาวิรศักดิ์เล็กพลวิรศักดิ์เล็ก
สำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องนี้นะคะให้กำลังใจนะคะกดไลค์กด
ที่ต่างได้รับการส่งเสริมและผลักดันพร้อมทั้งควบคุมการฝึกซ้อมอย่างใกล้ชิด
love กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะช่องนี้นะคะ
จากครูตู่
ถ้าใครสะดวกช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่สะดวกก็ต้องช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะคะซึ่ง
วิรศักดิ์เล็กวงประเสริฐหรือชื่อเดิมประพันธ์กล้าหาญ อดีตนักมวยไทยเจ้าของฉายาขุนเข่าเมืองบั้งไฟ
กดไลค์กด love กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจคอมเมนต์กดไลค์กด
ที่ตลอดเส้นทางอาชีพนักมวยไทยแม้จะไม่เคยได้สัมผัสกับตำแหน่งแชมป์รายการใดเลย
love กดแชร์ กด subscribe ของเราซึ่งว่า
แต่ด้วยความฝันและความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทำให้ครูตู่ของลูกศิษย์นับพัน
ต่อๆกันมาซึ่งว่าฝันของทุกคนชาวไทยและซึ่ง ฝากให้ทุกๆคนติดตามด้วยนะคะช่องนี้ของเราให้กำลังใจ
ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของยิมมวยไทยในประเทศญี่ปุ่นจำนวน 9 แห่ง
ในเสมอ หรือว่ากดไลค์กด love ฝากช่องนี้ติดตามด้วยนะคะซึ่งว่าหรือว่าโตเสมอว่าไทยคนเลย
ก่อนจะมาเปิดสาขาแรกที่เมืองไทย เพื่อกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาศักยภาพและพื้นฐานมวยไทยสำหรับผู้ที่สนใจกีฬาการต่อสู้ตามนโยบายซอฟต์พาวเวอร์จากภาครัฐ
คือว่าเรียกว่า แข็งแรงที่สุดด้วยสำหรับที่นี้นะคะขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย